สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่กล้วยด่างนะคะ เดี๋ยวขอนำท่านมาชม ลักษณะเด่นและก็ลักษณะด้อยนะคะของการปลูกกล้วยด่างนะคะ อย่างที่เราทราบกันไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่าลักษณะของการเกิดด่างนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ซึ่งการเกิดก็น่าจะ พอทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเกิดจากลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ กล้วยด่างนะคะ ปัจจุบันนะคะ ก็ยังมีสายพันธุ์ที่ไม่นิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการเกิดสีเขียวหรือสีด่างในกล้วยก็มีความน่าจะเป็น 50-50 นะคะ คือลักษณะยังไม่ 100% นะคะ ลักษณะของกล้วยที่มีลักษณะด่าง 100% นะคะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ แค่พันธุ์เดียวนั้น คือพันธุ์ฟลอริดานั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งพันธุ์ฟลอริดานะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่มาจาก เมืองนอกนะคะ ต่างประเทศนะคะ มาจากแถบ อเมริกานะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนที่เป็นกล้วยที่ยังมีสายพันธุ์ของไทยนะคะ อย่างเช่นกล้วยตานีนะคะ ลักษณะของการเกิดด่างนี้จะไม่ 100% นะคะ ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะ สร้างหรือทำให้ พันธุกรรมนั้นนิ่งนะคะ กลายเป็นด่าง เสมอไป 100% นะคะ และวันนี้นะคะไพรจะพามาชมลักษณะด้อยที่เกิดจากแม่ด่างนะคะ ซึ่งการปลูกหรือการขยายพันธุ์นะคะ โดยใช้แม่ด่างนั้นมาปลูกนะคะ ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเราจะไม่ได้ด่างทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้ทั้งสีด่างแล้วก็สีเขียวนะคะ แต่วันนี้นะคะก็มีลักษณะหนึ่งที่ จะเห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือลักษณะด้อยนะคะที่เกิดจากแม่ด่างนะคะ ก็คือนอกจากจะให้สีเขียวแล้วนะคะ และสีด่างแล้วก็จะเห็นได้ว่า ในจำนวนหลายๆต้นกล้วยที่นำมาปลูกนั้นนะคะ เราจะได้อยู่1หน่อพันธุ์นะคะ ที่มีลักษณะที่ แปลกและแหวกออกจากพ่อแม่นะคะ นั่นก็คือกล้วย ตานีที่มีลักษณะสีขาวเผือกนะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายีนด้อยนะคะ ซึ่งแสดงลักษณะออกมากลายเป็นสีเผือกหรือสีขาวนะคะ อย่างที่เคยได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่ายีนด้อยนั้นก็คือพวกที่เกิดโรคนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนพ่อแม่เลยนะคะ ก็จะแยกแยะออกมานะคะ เช่นอย่างเปรียบกับคนก็คือพวกที่เป็นโรคต่างๆนะคะ ที่แสดงออกได้ และก็ไม่เหมือนพ่อแม่ เหมือนในกล้วยนี้นะคะ ก็จะมี กล้วยด่าง กล้วยเขียว แล้วก็จะมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่แหวกออกไปนั่นก็คือกล้วยเผือกนะคะ ซึ่งลักษณะเผือกนี้นะคะ เกิดจากยีนด้อยนะคะ ที่แสดงออกมาโดยการเกิดโรคนะคะ หรือทำให้ลักษณะของหน่อพันธุ์นั้นไม่แข็งแรงนะคะ ลักษณะการเกิดเผือกนี้นะคะ เมื่อเรานำไปขยายพันธุ์นะคะ จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ อันนี้เป็นการทดลองที่ปลูกขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะลักษณะที่ เป็นสีเผือกที่แสดงออกมานะคะ ก็จะมีลักษณะที่สวยงาม แต่ว่า มีข้อเสียก็คือลักษณะของหน่อเผือกนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ ในรุ่นต่อๆไปได้นะคะ เขาก็จะค่อยๆแห้งและก็เหี่ยวตายไปในที่สุดนะคะ ค่ะจะเห็นได้ว่าการขยายพันธุ์กล้วยตานีด่างนี้นะคะ ความน่าจะเป็นในการเกิดด่างและการเกิดเขียว ก็จะไม่คงที่นะคะ และรวมถึงลักษณะด้อยที่แสดงออกมานะคะ ในรุ่นถัดไป ก็มีโอกาสที่จะเกิดกล้วยเผือก หรือกล้วยที่มีสีขาวซึ่งมีลักษณะ ด้อยนะคะ แล้วก็เกิดโรคนะคะ ไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะคะ ค่ะสำหรับกล้วยตานีด่างนี้นะคะที่สวนไพรนะคะกำลังทดลองที่จะทำการขยายพันธุ์นะคะเพื่อที่จะให้ได้กล้วยด่างนั้นในจำนวนที่มากนะคะแล้วก็ ลองใช้เมล็ดในการเพาะนะคะเพื่อที่จะให้พันธุ์นั้น มีคุณภาพแล้วก็แข็งแรงนะคะ และก็ได้ลักษณะที่ด่างจำนวนมาก แต่ก็เป็นเพียงการทดลองเท่านั้นนะคะ ส่วนจะได้ ลักษณะด่างกี่เปอร์เซ็นต์ลักษณะของลูกที่เกิดจากสีเขียวกี่เปอร์เซ็นต์และมีลักษณะด้อยหรือไม่อันนี้ยังไม่สรุปนะคะเดี๋ยวไพรจะนำเสนอในคลิปต่อไป แล้วเราค่อยมาดูอีกทีว่าการขยายพันธุ์โดยการใช้หน่อแล้วก็การขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนั้น จะได้เปอร์เซ็นต์ของการด่างมากน้อยเพียงใดนะคะแล้วก็อันไหนดีที่สุดนะคะ ค่ะขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ